สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะฮะ เป็นงวดประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการคำนวณออกมาแล้วครับ เด่น สอง สาม เจ็ด แปด ศูนย์ ชุดสามตัว เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม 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 ศูนย์ ชุดรองนะ หนึ่ง สาม แปด หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ชุดสองตัวนะฮะ สาม เจ็ด สาม แปด และ สาม ศูนย์ ชุดรองนะฮะ สอง เจ็ด สอง แปด และ สอง ศูนย์ ครับ ต่อไปก็เป็นเลขท้ายสองตัวหน้า งวดประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่น เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ฮะ จับชุด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ และ แปด หนึ่ง ตัวเน้นตัวเจาะนะ เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด สอง แปด สาม นะครับ ก็เลขสองตัวนี้เลขเจ็ดออกบ่อยมากเลย ลองเลขเจ็ดอีกสักครั้งนะครับ ตัวที่ยังไม่มาก็คืออย่างพวก เจ็ด สอง เจ็ด สาม และ เจ็ด สี่ รวมถึง เจ็ด ศูนย์ ด้วย ท่านก็ลองลองซื้อเน้นเป็นพิเศษหน่อยนะครับในงวดนี้ เพราะตัดเลขไม่ออกครับ เลขเจ็ดอาจจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มากันหลายงวดแล้ว หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเฉพาะกดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสที่ผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม